นี้พรรคการเมืองเขาตีกันอยู่สองเรื่อง นโยบายที่เคยทำมาแล้วเนี่ยเป็นของใคร
ค่ะ
ผ่านมติครม.มาแล้วเป็นผลงานของใครกันแน่เดี๋ยวเรื่องค่าป่วยการอสมที่เพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราขยายในเบรกที่สามนะครับกับอีกวิธีการหนึ่งก็คือก็ต่อว่านโยบายของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ อืม คือ discredit เหรอ
ว่าไม่ดีอย่างไร และก็บอกว่าของเราดีกว่า
อ๋อ นั่นแน่
นะโดยเฉพาะหนึ่งในคนที่ออกมาวิจารณ์เมื่อคืนแบบชำแหละรายพรรคเลย
ค่ะ ก็คือพรรคอื่น ๆ ยกเว้นเพื่อไทย
ใช่เพื่อไทยดีทุกอย่าง
ค่ะ
คุณโทนี่คุณทักษิณเมื่อวานจัดรายการไลฟ์สดเนี่ยนะครับพูดคุยกับโทนี่วูดซัมนะ
ค่ะ อ๋อ
หัวข้อเมื่อวานเนี่ยคือนโยบายเศรษฐกิจพรรคไหนทำใจเธอละลายนี่ดูชื่อหัวข้อเขานะ
โอ้ใจเธอละลายด้วย
เอาพรรคแรกคุณโทนี่ชำแหละรวมไทยสร้างชาติบอกเนี่ยเวลาออกนโยบายต้องคิดให้ได้นะว่าจะต้องมีการหาเงินทั้งหาเงินในภาครัฐและหาเงินในภาคประชาชนถ้าใช้เงินอย่างเดียวจะไปหาเวเนซุเอลาคือเวเนซุเอลานี่ขึ้นชื่อเรื่องการใช้ประชานิยมจนประเทศแบบพัง
อืม พัง ยับเยิน
นะครับ
ค่ะ
คุณโทนี่บอกว่าวันนี้ปัญหาคือผู้นำต้องคิดว่าจะหาเงินอย่างไร ใช้เงินเนี่ยใครก็ใช้ได้แต่ใช้แล้วจะหามาอย่างไร ตอนนี้ส่วนใหญ่จะแข่งกันจ่ายอย่างเดียวไม่รู้วิธีหาปรัชญาของประชานิยมแต่ไม่เข้าใจว่าประชานิยมจริงๆเนี่ยทำให้ยั่งยืนเป็นอย่างไรสุดท้ายพอโจมตีเสร็จก็มาเลียนแบบหมายถึงมาเลียนแบบของ
อืม
พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วกรณีที่คนในรวมไทยสร้างชาติท้าว่าเพื่อไทยควรจะยกเลิกบัตรคนจนคือถ้าไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ก็ยกเลิกมันเลยสิ
ก็ประกาศมาสิ
ใช่ คุณโทนี่บอกว่าบัตรคนจนเนี่ยไม่ต้องไปเลิกแต่ว่าบัตรคนจนจะถูกเมินเพราะมันไม่มีความหมายถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเขาจะมีรายได้เหนือกว่าพันบาทเยอะแยะ
โอ้
ลองฟังคุณทักษิณครับ
ต้องต้องถามก่อนว่า แล้วคุณจะให้คนจนเหล่านี้ พึ่งพาแต่เบตลอด แล้วคุณคิดว่าจะหางานให้เขาทำยังไง จะสร้างเขา ยังไง ของเพื่อไทยนี่เขามีซอฟต์พาวเวอร์ไปไปขุดมาเลยครอบครัวละคนเอามาเลยมาฝึก อ่า เพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องพึ่งพาในที่สุดบัตรคนจนเนี่ยไม่ต้องไปเลิกหรอก บัตรคนจนจะถูกเมิน
อืม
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 เพราะมันไม่มีความหมายเลย
อืม
สำหรับคนที่ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย บัตรคนจนเนี่ยจะถูกเมินไปเองโดยที่ไม่ต้องเลิก เพราะอะไรไหมเพราะว่าเขาจะมีรายได้ที่มันเหนือกว่าพันบาทเยอะแยะ
อืม
อ่าอันนี้รวมไทยสร้างชาตินะครับส่วนพลังประชารัฐคุณโทนี่ว่ายังไงบอกว่าพลังประชารัฐค่อนข้างจะเสียเครดิตเพราะสิบสามนโยบายไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเรื่องเครดิตเนี่ยสำคัญพูดแล้วทำไหมทำได้จริงหรือเปล่าคือมาทำธุรการไม่ได้มาบริหาร
ค่ะ
พอมาทำแบบวันต่อวันก็มองไม่เห็นปัญหาข้างหน้า
อืม
คุณโทนี่บอกอย่างเรื่องพักหนี้เกษตรกรรายย่อยสามปีผมคิดเรื่องนี้เพราะคนป่วยไปให้เขาแบกหินแบกไม่ไหวหรอกรัฐเนี่ยตัวใหญ่กว่าแบกรอเอาไว้ก่อนได้ไหมหายป่วยแล้วค่อยให้เขาแบกใหม่ก็ได้ ทีนี้แหละแบกตัวปลิวเลย นี่คือคอนเซปต์ของผมไม่ใช่ทำเพื่อสนุก ทำเพื่อเท ต้องคิดว่าคนจนคือคนป่วยนี่
อืม
พรรคภูมิใจไทยคุณทักษิณบอกว่ารู้สึกเฉยๆนะไม่ตื่นเต้น ที่จะเห็นเศรษฐกิจฟื้นจากนโยบายของพรรคนี้
โอ้โฮ
อย่างเรื่องพักหนี้สามปีเนี่ยพิธีกรก็ถามไม่ตื่นเต้นเหรอ ฟังดูคุ้นๆไหม
เออ
คุณทักษิณก็บอกว่าตนเนี่ยปราศัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมปราศัยมาตลอดไม่มีอะไรตื่นเต้น
จะบอกว่า original เป็นของเขา
คุณอุ๊งอิ๊งจะตอบเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะส่วนชาติพัฒนากล้าที่ระบุว่าจะยกเลิกเครดิตบูโรยกเลิกแบ็คลิสต์
<chuckles> ใช่ค่ะ
คุณทักษิณบอกว่าที่ผ่านมาคนจนได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้ต้องเป็นหนี้ผ่อนบ้านก็ไม่ได้
อืม
ซื้อบ้านก็ไม่ได้ผมว่าน่าจะลองเอามาพักไว้ก่อนเอาบัญชีมาพักไว้ข้างๆแล้วต่อไปนี้อย่าทำเสียก็คือจะไปเน้นเรื่องการพักหนี้มากกว่าจะไปยกเลิกแบล็คลิสต์ไงในความหมายนี้
อืม
นะครับพรรคก้าวไกล คุณโทนี่ก็วิจารณ์เหมือนกันเรื่องการเปิดเสรีโซลาร์เซลล์บอกการขายโซลาร์เซลล์กับส่วนเกินจะมีปัญหาว่ารัฐมีปัญญาซื้อกลับได้ไหม และนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ล่ะคุณโทนี่บอกก็ยอมรับว่าทีมนักคิดของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ค่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
ร่อยหรอคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้สร้าง
อ๋อ
โดนกันทุกพรรคแต่พอพูดถึงพรรคเพื่อไทยบอกว่า
ค่ะ
ถ้าทำ grouping ออกมาจะเห็นว่าเหลือแค่การลดรายจ่ายสร้างรายได้ขยายโอกาสเพิ่ม จี ดี พี ให้คนไทยได้เห็นอนาคตตัวเองเน้นเรื่อง จี ดี พี คือภาพรวมถ้า จี ดี พี ไม่โตจะเอาเงินมาทำพวกนี้ไม่ได้ ถ้าเอามาได้ก็ต้องไปกู้เข้ามาดังนั้น จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องโต จาก สิบหก ล้านล้านก็ แปดแสน กว่าล้าน จะสร้างรายได้จากซอฟต์พาวเวอร์
เออ
เอาคนมา train เพื่อให้มีรายได้คนช่างฝีมือดีๆให้ไปขันน็อตไปตอกตะปูในโรงงานแบบนี้น่าเสียดายนี่พอพูดถึงเพื่อไทยปุ๊บโอ้โห
ค่ะ อื้อฮือ ดีทุกอย่าง
เติบโตอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วพี่โทนี่ไม่พูดถึง เอ่อ ชาติไทยพัฒนาล่ะ มีไหม ไทยสร้างไทยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครบไม่ครบ
อ๋อ เขาอาจจะเลือกเอาที่เขาคิดว่าเป็นคู่แข่งหรือเปล่า
เออครับ
หรือว่าประมาณไหนนะคะ แต่แน่นอนค่ะ พูดมาขนาดนี้หวานไปซะหลายพรรค ต้องมีคนตอบโต้อยู่แล้ว แล้วก็ออกมาแล้วค่ะ คุณทิพานันสิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ บอกว่าขอโต้หน่อยได้ไหม คุณทักษิณเนี่ยออกมาวิจารณ์ บอกว่าประชาชนสุดท้ายแล้วจะเมินใช่ไหมคะ
ครับ
เมินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเอง ขอบอกเลยนะว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ย เดียนรู้สึกเห็นใจเลยค่ะ เพราะว่าที่พูดมาเนี่ย เพราะว่าคงจะว้าเหว่ใช่ไหม โดดเดี่ยวใช่ไหม ขาดความอบอุ่นหรือเปล่า แต่ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดนะ ที่นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นที่นิยม แล้วก็มีกลไกในการพัฒนาไปสู่การยกระดับสวัสดิการประชาชน ไม่ใช่แต่เพียงมิติของรายได้เท่านั้น แต่มันคือหัวใจของสวัสดิการประชาชน แม้แต่ตัวของคุณทักษิณเองเนี่ย คุณทักษิณก็ไม่กล้าที่จะประกาศให้มันชัดไม่ใช่หรอ ว่าเพื่อไทยเนี่ยจะยกเลิก อ้าวที่ทำอยู่เนี่ยก็ทำได้แต่ขี่ม้าเลียบค่าย แล้วก็หาจังหวะช่วยหาเสียงให้เพื่อไทย ทั้งที่ตัวของพลเอกประยุทธ์ทำมาหมดแล้ว เรื่องดันซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยว ตัวเลขทุกสิ่งอย่างที่กางออกมามันเป็นที่ประจักษ์ไปแล้วค่ะ
ครับ คือจริงๆถ้าไปเปิดกฎหมายดูเนี่ยนะเขามีข้อห้ามนะเรื่องการบังคับขู่เข็นใส่ร้ายด้วยความเท็จจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมือง
อ๋อ
แต่คำถามก็คือ มันจะกระทบอะไรกับพรรคเพื่อไทยไหม
หมายถึงเขาห้ามคนพรรคนี้
เพราะห้ามพรรค
ไปดูแคลนอีกพรรคนี้
แต่คุณทักษิณเป็นอะไรกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ไม่เป็น เป็นคนแดนไกล
นี่แหละเป็นเกมที่พยายามจะวิจารณ์ บรรดานโยบายของพรรคการเมืองแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยไหม
อ๋อ เขาใช้กลยุทธ์คนนอก
ครับการที่คุณทักษิณในฐานะคนแดนไกลออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงแบบบายแทบจะทุกพรรคเลยเนี่ยแล้วก็ถ้าดูถ้อยคำที่ใช้ก็ค่อนข้างรุนแรงนะก็เลยน่าคิดครับเป็นแผนด้อยค่านโยบายพรรคอื่นโดยที่เพื่อไทยไม่ต้องรับผิดชอบเพราะไม่ได้เป็นสมาชิกและตัวคุณทักษิณเอง ก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วย
ค่ะ
พอไปเปิดดูกฎหมายเลือกตั้งมาตราเจ็ดสิบสามเขียนเอาไว้ละเอียดนะครับมากถึงเก้าวงเล็บ เก้าอนุมาตราเป็นข้อห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือใครก็ตามเขาบอกแบบนี้ไม่ให้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยวิธีการดังต่อไปนี้มีเก้าเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องที่เกี่ยวข้องน่าจะอยู่ที่อนุมาตราวงเล็บห้าหลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมือง
อ๋อ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมจูงใจเนี่ยนะ
ทีนี้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ถ้าตัวผู้สมัครเขาไม่ได้กระทำแต่เป็นบุคคลอื่นน่ะมันก็จะเป็นความผิดเฉพาะตัวไง ถ้าเป็นความผิดเฉพาะตัวบทกำหนดโทษจะอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่
อืม
สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดถึงยี่สิบปี
ค่ะ
แล้วการจะไปยึดโยงกับพรรคการเมืองได้ก็ต้องมีหลักฐานว่ากรรมการบริหารรู้เห็นเป็นใจถึงจะมีโทษยุบพรรค
อืม
แต่กรณีคุณทักษิณนะครับจะไปพิสูจน์ยังไงล่ะใช่ไหมแต่ได้ประโยชน์จากการโจมตีพรรคอื่นไปแล้ว
ค่ะ
และแบบนี้จะเข้าข่ายหรือไม่ว่าเกี่ยวโยงกับพรรค
เออเนาะ
ก็จะเป็นปัญหาในทางกฎหมายขณะที่ก่อนหน้านี้ตอนปลายปีหกห้าเนี่ยเพื่อไทยเคยไปแจ้ง ความผิดคดีอาญาร้องกกต.กรณีคุณทิพานันท์สิริชนะซึ่งปัจจุบันเป็นรองโฆษกรัฐบาลและว่าที่ผู้สมัครสสรวมไทยสร้างชาติบอกใส่ร้ายเพื่อไทย กล่าวหาว่าออกนโยบายคิดใหญ่โกงเป็น
อ๋อ
คุณทิพานันท์พักพำนักอยู่ในประเทศไทยก็ต้องเดือดร้อนสิ
ค่ะ ใช่สิ
และพรรคการเมืองที่ตนเองสังกัดในเวลานั้นอย่างพลังประชารัฐ หรือพรรคใหม่อย่างรวมไทยสร้างชาติก็อาจจะ ถูกลุกหลงตรงนี้ไปด้วย
เออ จริงค่ะ
มันต่างกันไง
เออ
เวลา คนแดนไกลโจมตีนโยบายของพรรคอื่น
คนนอกพูดอ่ะ
กับคนที่อยู่ในเป็นสมาชิกพรรค
ใช่ค่ะ
โจมตีพรรคเพื่อไทย
ก็ถือว่านี่คือกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะ
หรือเปล่า
นะคะ ทางการเมืองอ่ะเนาะช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งก็แข่งกันเดือดนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
ครับ
ก็คือการที่ภูมิใจไทยออกมาบอกว่าโดนก๊อปปี้นโยบาย
เรื่องพักหนี้นะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากคุณสุภชัยใจสมุทรนะคะ บอกว่าคือเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซเป็นภาพของคุณอนุทินนะ แล้วก็พร้อมข้อความระบุว่าอย่าลักไก่ก๊อปปี้นโยบาย เขาอธิบายว่าล่าสุดเนี่ยมีพรรคการเมืองบางพรรคมาลักไก่ก๊อปปี้นโยบายของเราบนเวทีหาเสียงของท่าน เอานโยบายการพักหนี้ สาม ปี ไม่เกิน หนึ่ง ล้าน หยุดต้นปลอดดอกเบี้ยที่เราคิดเนี่ยเอาไปใช้หาเสียงในเวทีของท่าน ทั้งที่นโยบายนี้ไม่เคยอยู่ในแผ่นป้ายหาเสียงของพรรคท่านเลย อารมณ์ดูโกรธใช่ไหมคะ แต่ฝากฝั่งของปลายทางนั้น ตัวของคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ พูดถึงนโยบายพักหนี้เกษตรกร สาม ปี ที่มีการพูดเอาไว้บนเวทีของพรรคเพื่อไทยนะคะ บอกว่าก๊อปอะไร ไม่สามารถจะไปก๊อปปี้ได้ในสิ่งที่เราริเริ่มขึ้นมาเป็น original ของเรา เขาตอบแบบสบายๆ ลองฟังน้ำเสียงคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ
เราจะไม่สามารถ copy นโยบายที่เราเป็นคนริเริ่มได้นะคะ เพราะ original มันก็คือมาจากเรา เพราะฉะนั้นก็อาจจะรบกวนหาข้อมูลเพิ่มค่ะ อ่ะโอ้ยพูดแล้ว ไม่ได้ตั้งใจ
มันคือคำตอบของทุกอย่าง
พอมีเสียงตอบรับเขินเลย
เนอะ
คุณอุ๊งอิ๊งตกใจ
ตกใจอะไรอ่ะ
เพราะคนฮือฮาเพราะว่าถ้อยคำที่ตอบกลับเนี่ยก็แบบ
อ๋อ แรงใช่ไหม
เจ็บเจ็บเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสีสันนะตอนนี้คงจะเคลมกันเยอะแยะ
ทั้งนั้นน่ะ
นโยบายนี้ใครคิดเป็นของใคร
ค่ะ
หรือพรรคร่วมรัฐบาลเองก็เถียงกันนะครับ